โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เราปลอมตัวเป็นไก่ไปแบก rank คนในแชทโลกนะครับผมโดยเอารหัส rank Silver ไปนะครับผมมาเขาจะให้ผมเล่นด้วยหรือเปล่า เริ่มหากันเลย มา มีอันไหนบ้างอันนี้ โอ้ 4v4 เหรอ เตะผมหรือเปล่าเนี่ยผมอยู่ rank bronze นะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
เล่นไหม
ฮะเปิดไมค์เหรอ
เล่นไหมครับ
เล่นไหมอ๋อ
ไปนะ
เขาจะกดหรือเปล่าถ้าเขากดเนี่ยเขาใจดีจัดเลยนะเอ้ย
กูหนิวะ
เฮ้ยเอาดี เอาดี เฮ้ย ผมอยู่บอลนะ เขาให้ผมเล่นด้วยเฉย นี่ละมา 4v4 ก็เล่นวะ มาครับผม 4v4 ก็เล่นนะโอเค เฮ้ย ผมอยู่แหลงบอลนะ เขาให้ผมเล่น โคตรงง หรือว่ามันเป็นโหมดทั่วไปวะ โหมดทั่วไปหรือไงเนี่ยแต่ว่ามันขึ้นแรงนะ มันบอกว่าอะไรที่แรกมันขึ้นแรงอยู่นะหรือทำไมมันไม่ขึ้นแรงอ่ะมันปรับใหม่หรือไงเนี่ย เต็มหัวไปครับผมตัวแรก สวยๆ โอ้โหเพื่อน สวยครับ โอเค
First blood.
แตก ให้แดงๆครับผมทุกตัว ตัวนี้มันมีไฟ มันมีม่านไฟ ม่านไฟก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกครับ ม่านไฟก็ช่วยคุณไม่ได้หรอก หืม โอ้ย
Double kill.
เรียบร้อยครับผม ม่านไฟก็ช่วยใครไม่ได้หรอกครับผมนี่ขอแอคหน่อยอ่าฮะใครมากดเอโมจิให้ผมเนี่ย โอเค ปืนอะไรดีวะ ไบซ่อนละกันนะ
ขอของหน่อย
ผมไม่รู้ว่าเป็นโหมดจัดอันดับหรือเปล่านะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่มันขึ้นแรงนะไดมอนด์แล้วก็แพท มันคืออะไรวะหรือว่าเป็นโหมดทั่วไปเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นโหมดทั่วไปคนน่าไม่น่า ทำไมเป็นคนวะ ไม่ไก่เลยอะ เล่นแบบฝีมืออยู่นะเอาดี อยู่ข้างบนเนี่ย
First blood.
อุ้ยเปิดหัวผมเหรอ ล่วงไปดี เกือบตาย มามันต้องมาว่ะ จะขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยมีเสียง แล้วขึ้นมาจริงเรียบร้อย
Double kill.
ไม่ได้ไหวบอกเลยครับ โอ้โหโดนไปนะเจ็บอยู่อุ้ย มีตัวด้านบน เฮ้ยมันมีไอริสมันมีม่านไฟวะ มีทุก skill เลยเหรอเนี่ยพวกเนี้ย ผมโดน mark อยู่บนบ้านนะเห็นอยู่ mark หายละ
First blood.
บอกเลยแค่นี้เพื่อนก็ไหวไม่ต้องมีผมก็ไหว
Double kill.
เฮ้ย เข้ามาได้ครับโทษที อือหือ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ตอนนี้มี airdrop ชาร์จนะ มีตัวมากับผมด้วย เห็นอยู่นั่นไง โอ้ยตก อุ้ย โอ้ย ข้างบนก็ยิง ผมโดนว่ะโคตรโยนเลย เอามันเพื่อนเอามัน ยิงมันสวย
First blood.
ตัวหนึ่งเวกเตอร์ตัวนี้ ไหวหรือเปล่า แล้วแตกไปดีไม่ได้ไหวกับเพื่อนเรา เพื่อนช่วยผมหน่อย โอเคครับผมครับนั่นไงเห็นปะเพื่อนเห็นปะ มาขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยเพื่อน เอ้ามันติดโซนอยู่แล้วนี่เอ้ยชนะว่ะ แต่สุดท้ายผมโยนเกม มันใช่แรงปะมาดูก่อน MVP ด้วย อ่ะมันก็แรงนี่ แต่ไม่ขึ้นแบบนั้นอ่ะ เฮ้ยแล้วผมแบกจัดเมื่อกี้มีคนอยู่ heroic 0ดาวด้วยนะทีมเราอ่ะ มี heroic 0ดาวด้วยแล้วเขาไม่ตกด้วยไง แล้วแรงบอลแบกเลยไง level up 50โอเค นี่เราขึ้น heroic 1ดาวแล้วเอ้ยเขาให้ผมเล่นด้วยผมอยู่ rank bronze นะ เอาไปอีกโอเคอีกเกมก็ได้มา เล่นสักเกมอีกสักเกมนะครับผม 4v4 เราก็เล่นได้นะเดี๋ยวจะยิงหัวให้มันกระจายไปเลย เฮ้ยตานี้มันมีไม่มี พวกคู่นะ อ้าวทำไมทีมเรามีแค่3คนนะเพื่อน คนหนึ่งไปไหนเฮ้ย มาไหมเนี่ย เฮ้ยมาแล้วว่ะสวย โอเคมาทัน จัดการมาเลยเพื่อนต้องไหวว่ะโอ้ยและ diamond เจอ diamond diamond 2เจอ diamond 2มีตีนว่ะนี่ไง อุ้ยมันเอาคาตานะลำเลย ไปไหนแล้ว ล่วงไปดิจะมาลำผมบอ
First blood.
ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะจะมาลำผมอ่ะ อุ้ย ผมจะทันได้ขยับเลยเขายิงผมละ เฮ้ยแล้วทีมนี้มันเป็นว่ะ ผมจะแบกได้ไหมเนี่ย จะได้ให้ดีที่สุดแล้วกัน ไม่น่าไหวนะ อุ้ยระเบิด อุ้ยผมดาวอ่ะ
First blood.
มาหลังแล้วเพื่อน โอ้โห เสียจังหวะจัดเอ้ยไม่เป็นไรเบอร์4โคบอยู่สวยๆเลย ช่วยผมก่อนได้ปะเอ้า เฮ้ยสวยเพื่อนสวยช่วยผมก่อนโอเค ดีดีดีสวยๆ
Double kill.
เอาค้างเอาค้าง เอา เฮ้ย
Triple kill.
โอ้โหเมื่อกี้มันค้างเห็นปะผมกดชุบแล้วมันยังยิงเฉยเลย โคตรเกรียนอ่ะแถมตอนยิงอ่ะมันยังชุบได้ด้วย ไม่เป็นไรว่ะแต่เพื่อนตอนนี้เพื่อนแบกนะ อุ้ย นี่ไงโดนโล่ผมไปเต็มๆดิ ยิงไม่โดนผมดิโอ้ยแล้วเบอร์2เปิดหัวโยกหรือเปล่าทำไมดาวไวจัด แล้วดาวไวจัด อยู่บนบ้านหรือเปล่าวะ ผมว่าใช่แน่ เฮ้ย อยู่ไหนวะ ตรงนั้นดาวไปแล้วขอซ้ำให้นะ
First blood.
อ๋อบนบ้านหลังนั้น ดาว
Double kill.
แตกไปดิ ไอตัวนี้ <laughs> ผมไม่เห็นมันอ่ะ เออ เดี๋ยวจะลองเล่น snipe โคบให้เพื่อนดูนะ ว่าผมจะไหวหรือเปล่า snipe เนี่ยไอ้เบอร์4เปิดไมค์นะ ตอนนี้เบอร์4เปิดไมค์แล้วอุ้ย ครบได้หรือเปล่าตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นบ้านก่อนนะ ขึ้นบ้านจะยิงง่ายกว่า ตรงไหน มีตีนมา มีตีนมามีตีนมา นี่ไง
First blood.
โอ้โหมันปิดไอวอล ล่วงไปดิ จะมาหล่อยพวกผมไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะบอกเลย ไม่ง่ายไม่ง่าย แตกไปดิเรียบร้อยไม่ได้ไหวบอกเลยตาแรกอ่อนให้เฉยๆมาดิ3-1โยนหมดไม่สนใครอุ้ย มาฝั่งนี้อุ้ย2 เมตรเต็มๆไม่ตาย นี่ไงติดโซเนีย โอเคสวยเลยว่า เป็นงานจัดอุ้ยนี่ไง
Double kill.
แตกเรียบร้อย มาดิ ชนะว่ะทุกคนนึกว่าจะแพ้ละ MVP เหมือนเดิมคนเก่าคนเดิมก็คือผมนั่นเอง มา นี่ไงขึ้นแรงเรียบร้อยเอ็มใช่ดิไม่ได้2 ดาวเลยว่ะ อยู่แรงบอลนะเขาให้ผมเล่นด้วยผมเก็บไปตั้ง7 คิวแน่โอเค 4v4 เราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผมถึงว่าเรามาแบกแรงไงปลอมตัวเป็นไก่เขาให้ผมเล่นด้วยโอเคครับผมขอบคุณครับผมเป็นไงบ้างผมคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย